อาจจะเออเปิดโอกาสให้เขาแต่เขามาแล้วเขาก็อย่างแบมแบมลิซ่า มินสอนเทนอะไรเขาก็เขาก็ทำของเขาแบมแบมก็เมื่อก่อนเหมือนกันลิซ่าก็เมื่อก่อนพี่คุณจะ หนูจะทำยังไงผมจะทำยังไง ให้แบบ ได้ถ่ายโฆษณาได้ประสบความสำเร็จได้ได้หาเงินมาให้ครอบครัวอะไรผมก็ว่า พวก you เก่งอยู่แล้วคือแค่รอเวลาของ พวก you มันได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถึงวันนี้ก็ ไปไกลขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม้รู้ดีค่ะว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนไปกรุยทางในวงการเคป๊อปนะคะ แต่นิชคุณหรเวชกุลถ่อมตัวอยู่เสมอค่ะ เอ่ยถึงน้องๆแทกุกไลน์ซึ่งเป็นไอดอลเกาหลีสัญชาติไทย ว่าทุกคนสร้างชื่อด้วยตัวเองกันทั้งนั้นนะคะ แถมยอมรับว่าตอนเปิดตัวเป็นบอยแบนด์ ทู พี เอ็ม เนี่ย นิชคุณร้องเต้นไม่เก่งเท่าลิซ่าแบมแบมด้วยซ้ำเขาพูดแบบนั้นเองนะคะ ย้อนไป สิบสี่ ปีก่อนก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างค่ะที่สร้างความสำเร็จให้กับ ทู พี เอ็ม ค่ะ ด้วยการเป็นวงเปิดตัวขาย perform ค่ะเต้นกันเก่งมากนะคะผสม b-boy แล้วก็กายกรรมผาดโผนอย่างการต่อตรงต่อตัวเนี่ยเราเคยเห็นแล้วใน เอ็ม วี นะคะแล้วก็การโชว์สด ซึ่งนิชคุณก็เล่าค่ะว่าจริงๆแล้วฝึกหนักนะคะถึงขั้นถ้าตีลังกาไม่ได้เดี๋ยวไม่ให้เดบิวต์เลยละค่ะ ซึ่งยุคนั้นนะคะคุณผู้ชมการมีชาวต่างชาติเป็นสมาชิกยังเป็นเรื่องใหม่ค่ะก็เป็นจุดหนึ่งที่นิชคุณที่เกาหลีเนี่ยเขาให้ฉายาว่าเจ้าชายจากเมืองไทยสังเกตเห็นค่ะว่าคนเกาหลีจะเข้มงวดกับคนเกาหลีด้วยกันเองมากกว่าแต่ว่ายุคนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะเด็กฝึกจากทุกชาติเท่าเทียมกันค่ะ สำหรับรุ่นพี่อย่างเขาจึงออกตัวเป็นห่วงเด็กไทยค่ะที่มีฝันในวงการเคป๊อปเพราะว่าเส้นทางนี้แลกมาด้วยความกดดันค่ะ
จะให้ผมแนะนำน้องๆไปไหมผมไม่แนะนำ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางที่ มันไม่มีการันตีว่าว่าจะได้จะได้เดบิวต์หรือว่าเดบิวต์ออกมาแล้วจะจะปังจะดัง แล้วเส้นทางที่จะไปถึงก่อนที่ไปถึงเดบิวต์มันเป็นอะไรที่ กดดันเครียดแล้วมันมันไม่ง่ายเลยครับผม ผมว่าถ้าเครียดตั้งแต่เด็กขนาดนั้นผมว่ามันโตมาแล้วอาจจะ ชีวิตอาจจะมีความสุขน้อยลง การที่เราไปเครียดกับการทำงานตั้งแต่สิบสาม สิบสี่มันเป็นอะไรที่ ไม่ healthy แน่นอนครับผมไม่ว่าจะอยากจะเป็นศิลปินหรืออยากเป็นอะไรก็ถ้าจะมองผมเป็นต้นแบบนะฮะก็แค่อยากจะบอกว่าคนเราอ่ะ ต้องการโชคจริงๆ มากสุดก็แบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของความประสบความสำเร็จนะครับ แล้วยิ่งจะ long run ไปด้วยเนี่ยมันเราต้องมีความพยายามความมุ่งมั่น ในการที่จะพัฒนาตัวเอง
มาถึงปัจจุบันค่ะชีวิตนิชคุณผ่านจุดพีคนะคะที่เคยบินไปทำงานวันละสามประเทศมาแล้วมาสู่การ balance ค่ะงานกับความสุขให้ลงตัวที่สุดสิ่งที่เขาเองเฝ้ารออยู่เสมอคือการได้กลับบ้านค่ะมาทำงานที่เมืองไทยอย่างล่าสุดภาพนี้เป็นการมาเปิดตัวฟิล์มซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ Finding the Rainbow ค่ะผลพลอยได้สำคัญคือการได้มาใช้เวลากับครอบครัวยิ่งตอนนี้พี่คุณมีศักดิ์เป็นคุณลุงแล้วด้วยค่ะ
เราไม่รู้ว่าเรามีเวลาเหลือเหลืออยู่บนโลกนี้นานเท่าไหร่อีกกี่ปีใช่ไหมครับคือสร้างความทรงจำสร้างความสุขกับคนที่เรารักกับครอบครัวให้มากที่สุดอ่ะแล้วตอนนี้ก็มีหลานแล้วก็พยายามสร้างความทรงจำกับหลานคนนี้ให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราผมไม่รู้ว่าเราผมจะไปเมื่อไหร่ใครจะไปเมื่อไหร่หาอะไรที่ทำแล้วมีความสุขอย่างผมมาทำงานที่เมืองไทยก็ได้เจอครอบครัว แต่ทำงานที่จีนสนุกแต่ว่าถ้าไปแล้วต้องไปกักตัวสามอาทิตย์แล้วบางทีเขาอาจจะ ถ้าโควิดติดเขายกเลิกกองได้เลย วันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบ ทำงานไปเครียดไปเรื่องโควิดมันมันไม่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 คุ้มกับเงินนะครับ
หลังจากถ่ายซีรีส์เสร็จแล้วนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่อีกค่ะ คือรายการทีวี แต่นิชคุณบอกยังเปิดเผยมากไม่ได้นะคะ จึงขอนัดแฟนๆไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ ว่าช่วงท้ายปีจะได้กลับมาไทยบ่อยมากขึ้นค่ะ